ขาดโรงเรียนเครื่องมือค่ะนี่
ตอนเข้ามาน่ะเพิ่นยังโทรศัพท์ไปนอนนอน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่ใช่สิลืมมาลบเสียโอ้ยนั่นถือไม่เสียใช่ไหมเขียว ถือไม่เสียแล้ว เริ่มแล้วน้องดาวเริ่มมาเร็วเลยนี่
จะอย่าไปนอนในหลุมแม่พากันไปนอนในหลุมมันก็เอาตัว
มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอากล้วยเข้าปากก็น้องดาว กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากก็เร็ว กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากก่อน เอาครับก่อนสวัสดีครับ ให้รางวัลคนเก่งอ้าว สวัสดีครับ อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ค่ะนี่
ก็จะเข้าหาดาวจะเขาเรียน
กินบะอิ่มค่ะนี่น้องดาวกินบะอิ่มเลยค่ะแม่เอฟ
จะเข้าหาดาวดาวไว้เขาจะ
ซี สั่งให้น้องดาวได้อีกนะคะผลไม้เราแคนตาลูปกับเหลือค่ะ
โบกโบก
อะโบกโบกโบกบ้างน้องดาวอะโบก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 
เอากินละ
ทำได้ทุกอย่างค่ะเพื่อความอยู่ ความอยู่รอดค่ะ หิวแห้งค่ะนี่หิวแห้งน้องดาว ยังบ่อิ่มอีกเสยกับแม่เจ็ด บดละยันยันเจอเสกไส้คือแม่เจ็ดเนาะ ยันเจอไส้เสกค่ะนี่
มันแล้วแล้วไปให้กันสิ
กล้วยข้าวปากกล้วยข้าวปากก็เร็ว
เซ็กซ่าอีกแล้วนะ
กล้วยข้าวปากก่อนกล้วยข้าวปากกล้วยข้าวปากกล้วยข้าวปาก
เซ็กซี่ยาง
ขอเสียงหน่อย เออ ขอเสียงแล้วครับ
ผู้ใดก็ประหยัดแต่ลูกไว้ยังไปแล้วหาทำไมไปลูกไปเด้อ
มาค่ะแม่แม่ผลไม้เราก็เหลือนะคะ นี่ค่ะผลไม้เราก็เหลือเยอะนะคะ แคนตาลูปเหลือเท่าไหร่แม่แม่ว่าเหลือสามสิบตัวเนาะ แคนตาลูปเหลือสามสิบลูกนะคะ แม่แม่ท่านใดสนใจจะสั่ง ให้ช้างเชือกไหนก็ได้นะคะเราจะเป็นเคอรี่ไปส่งให้ค่ะ เอาเงึกยังเกาะ อันนี้ยังลองเพลงยังเกาะ
เอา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  อย่าจะตื่นมาเด้อสวยๆก่อน
สวยๆก่อน
บัวก่อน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 
อืม
บัวก่อน
ขอเสียงหน่อย
มันจะโบกเจ้าของกันนะบอก
<laughs> ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย แม่เกดยันน้องดาวบุกเอาโบกโบกโบกมั้งน้องดาวเอาโบกโบกโบกมั้งเอาโบกโบกมั้ง เอ๊ะเอ๊ะ เอาโบกโบกโบกมากันใส่หัวใส่หัวงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงักงัก มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ ยันเจอไส้เสกน้องดาวค่ะนี่นี้ก่อนค่ะนี่ อ้าวหันมาทางนี้แล้วค่ะนี่น้องดาวหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วครับน้องดาวพักก่อนสักครู่ครับ แม่แป้งอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกค่ะนี่ อ้าวปีใหม่เริ่มดีแล้วค่ะนี่ ไล่ไล่แล้ว ไล่ด่าแล้วนี่ น้องดาวไล่พี่ด่าแล้ว น้องดาวไล่พี่ด้าแล้วนะนี่ แม่เจ็ดเอ้ยอย่าเข้าไปมาง่ายเด้อเจ้าหนึ่ง หมดแล้วลูกหมดแล้วใจเย็นใจเย็น น้องดาวจะเริ่มปวดแล้วนะคะ เร่งอะไรอ้วนสวัสดีค่ะแม่เขียวสวัสดีค่ะเจ็ดปะแก เสือเล่ไล่จำได้อยู่เด้อเพิ่นสิว่าเด้อ เสือเล่ไล่หนูเคยเสกไส้ใส่ได้ว่าซั่นน้องดาวว่าอ้าว สงสัยเคยได้กินบ่นี่ ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนได้นะคะ แม่แม่ท่านใดสนใจจะสั่งผลไม้ให้เด็กๆติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนนะคะ โอ้ย เห็นแม่เจ็ดบ่ได้เลยค่ะนี่ แม่บุญโชคนะคะนี่เห็นแม่บุญโชคว้าว เสกไส้ใส่น้องน้องบุญโชคแล้วค่ะนี่น้องดาว เสกไส้ใส่อย่างเดียวเลยนะคะนี่ น้องดาวเริ่มพ้นแล้วค่ะนี่ จะอาละวาดแล้วนะคะ มาพี่มาพี่ลูกอ้าวคิดยังอีกนอน ไปตั้งไหนครับ จะไปใส่ครับน้องดาว โอ้ย เสกไส้ เสกไส้ตะเมใจตะเมเจ็ดเลย เมื่อกันเห็นแม่เจ็ดบ่ได้เลย เอานอนนอนขอแล้วค่ะนี่นอนขอกินแล้วค่ะนี่อ้าวอีกแล้ว วันนี้ดาวป่วนนะคะนี่ ดาวป่วนคักเลยนี่ป่วนแต่แม่เจ็ดค่ะนี่
เอาเลยดาว
เอาให้กินเมืองแม่แม่เจ็ด
เลยเลยเลย
เขาใกล้บ่ได้เลยแม่บุญโชคเขาใกล้น้องดาวบ่ได้เลยค่ะนี่ เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก ขอกินอย่างเดียวค่ะนี่น้องดาว น้องดาวขอกินอย่างเดียวเลยนะคะนี่ เอาทั้งนี้เป็นอย่างนอ ทั้งนี้ก็เทคแค่กันอย่างนอค่ะ วันนี้แม่โมมีมา อยู่กับปีใหม่นะคะนี่ วันนี้พ่อคูณไม่อยู่นะคะมาแต่พ่อควานค่ะนี่ควานหนาขาวๆค่ะนี่นึงนางเหงานอนแล้วค่ะนี่ พ่อใหญ่หมอรับละตีโอ้ นี่ค่ะควานหน้าขาวนะคะควานคนใหม่ค่ะนี่ มาอยู่เป็นเพื่อนแม่โมเมนะคะนี่ มาอยู่เป็นเพื่อนแม่โมมี่ค่ะนี่เพราะว่าพ่อคูณไม่อยู่นะคะพ่อคูณไปทำธุระที่บ้านค่ะ ส่วนฝั่งนั้นก็น้องน้อง นพรัตน์กับแม่น้ำเพชรนะคะ เอาเมโม่หวัดดีจ้ามึงเร็วเร็วหวัดดีจ้าแม่แม่ก่อนเร็ว
จ้าเร็ว จ้าเร็ว
หวัดดีจ้าก่อนเร็ว
จ้าเร็ว จ้าก่อน
หวัดดีจ้าสวยๆก่อนเร็ว
จ้าเร็ว จ้าเร็ว
หวัดดีจ้าจ้าเป็นบ่
โมเมไม่เจอพ่อนานแล้วคิดถึงพ่อ
เออ คิดถึงพ่อแต่ไม่ฟังพ่อเลยเมโมมี่ นั่นหันตูดใส่แล้ว หันตูดใส่มา
ยกขา ยกตัวขาหน่อยขาผ่านไหมแตกไหมไม่พ่อดูหน่อยไม่เจอกันนานแล้ว
ยกขาให้พ่อพ่อควันน่ะ ยกใส่มึงอย่าดีดเด้ออย่าดีดขาหลังนะ หนวดมึงไปเนี่ยหมุนหนวดมึง วันนี้แม่โมเมยกขาหลังให้พ่อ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 หมุนเลยค่ะนี่ ควานหน้าขาวชื่อพ่อหมุนนะคะ แกไปทำธุระต่างจังหวัดมาหลายเดือนค่ะนี่ นี่ยกขาให้เลยค่ะนี่
ยกขาหน่อยนะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญาสวัสดีค่ะ
ตรวจหน่อย
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ น้องดาวอาละวาดบ่หยุดเลยค่ะวันนี้ วันนี้เด็กๆอาละวาดไม่หยุดเลยนะคะ
โอ้เอ๊ะ
แม่แม่ท่านใดจะสั่งผลไม้ให้ช้างชลาก็ได้นะคะ
นะ
เหลือผลไม้แล้วก็แคนตาลูปสามสิบลูกนะคะ เราจะเป็นเคอรี่ไปส่งให้นะคะ มาม่าไม่เขียวขึ้นเงียบแท้ น้องดาวป่วนไม่หยุดเลยค่ะนี่ สวัสดีครับน้องดาว ตามแม่เก็ตอย่างเดียวเลยล่ะ <laughs>
มาเลยมามามาหลายหลายคนมาเลย
ตามแม่เอ้ยประหยัดเลยค่ะนี่เมืองดาวเนี่ย ทาอีหยังเพิ่นอื่นทาอีหยังก่อนนี่ ทาโกดบ่ค่ะนี่ เอาทาโกดมั้งน้องดาว ทาโกดมั้งเฮ็ดจังไหน เฮ็ดจังไหนทาโกดมั้ง ดูค่ะ เริ่มจะอาละวาดแล้วนะคะนี่น้องดาว ทาโกดทาโกดมึงสวัสดีค่ะแม่เขียวร้อนไหมคะ สวัสดีค่ะร้อนนะคะวันนี้ร้อนมากเลยค่ะนี่ ลมก็มีเป็นบางครั้งนะคะ อยู่ทางกรุงเทพห่อนบ่นอสวัสดีค่ะคุณนุจรีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะที่ไม่ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษค่ะนี่แม่เขียวก็จำไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ โอ้ป้าจีดสวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านเลยค่ะ ป้าอีทป้าอีทนะคะนี่ <laughs> จำไม่ได้นึกว่าป้าจีดชื่อคล้ายๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าอีทสวัสดีค่ะ อยู่กรุงเทพร้อนบ่นอค่ะ ตอนเย็นพาแม่โมไปหาน้องมิ่งนะคะจ้าจ้า ว่าไปเมื่อเช้าพ่อพ่ออ้วนไม่ มาสายนะคะก็เลยไม่ได้เจอกัน สวัสดีทุกทุกท่านเลยค่ะ วันนี้น้องมิ่งไม่ได้มานะคะมามาแต่แม่สีนะคะ แม่แม่ท่านใดจะสนใจจะสั่งผลไม้ไปให้น้องมิ่งก็ได้นะคะ จะเป็นเคอรี่ไปส่งให้ค่ะ ว่ายังหมุนเงิน เมืองค่ะเมโมเม่เมโมเม่อยากให้พ่อพ่อหมุนนวดให้ค่ะนี่ ยกขาขึ้นให้พ่อหมุนอย่างเดียวค่ะอ้วนเปลี่ยนจ้าจากแม่สม เป็นแม่ แจ็คค่ะ แม่โมเม่กับมิงรักกันเนาะค่ะนี่ ค่ะแม่โมเมกับน้องมิ่งรักกันมากนะคะนี่ นี่ค่ะควันหน้าขาวก็ช่วยกันทำความสะอาดนะคะเพราะว่าพ่อสีมก็ เหนื่อยมาหลายวันเลยนะคะ ถ้าพ่อคุณไม่อยู่ก็ให้พ่อเฉมสีมช่วยพาแม่โมเมไปผูกที่ แล้วก็มีเก็บขยะให้นะคะเราก็ช่วยช่วยเหลือกันนะคะนี่ มันปีใหม่ดม <laughs> ดมหา มาเร็ว ดมหาเร็วดมหาเร็ว พี่ใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ค่ะคุณพี่ใหญ่สปปก็ร้อนอยู่ใส่นอสปป น้องอ้วนอาบน้ำจะลดความเสบได้ไหมคะ อาบให้เร็วค่ะแม่ว่อนอาบให้เร็วค่ะ ดูน้อง มิ่งหลงแม่โหดูน้องมิ่งหลงแม่ พี่ใหญ่ที่สปป ก็รักก็ร้อนมากจ้า กกกกไปไว้อย่างเนาะกกสปสปปไปไว้จังไดเนาะไม่เขียวกับอ่านบ่ออกสปปโอสมุทรสาครค่ะ ค่ะ อยู่ที่นั่นก็ร้อนเหมือนกันเลยค่ะที่นี่ร้อนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่นีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะสปปสมุทรสาครโอ้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับปึกเนาะ <laughs> น้องดาวเป็นจังไดครับ มันเป็นเงึกงึกงักงักบ่ เอาท่าโกรธมั้งน้องดาวท่าโกรธมั้ง อ้วนเกเรไป ไหมวันนี้ค่ะน้องอ้วนกับจิเกเรหน่อยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ ลมอยู่นะคะแต่ว่าไม่ไม่เย็นนะคะเป็นลมพัดร้อนค่ะ ไม่เขียวมีบ่แม่วอนคือยังเงียบแต่เนาะ
พอค่ะ
โอ้ยพอมี แม่แม่ท่านใดสนใจจะสั่งผลไม้ให้น้องๆก็ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนเลยนะคะอ้าวน้องดาวเอาอีกแล้วค่ะ
อะไรเลยอ่ะ
ไม่เก็ตเขาหาบ่ได้เลยค่ะนี่
เขาอีไปเนี่ยอีก
จะไปหาแม่บุญโชคไม่ได้เลยนะคะนี่ป่วนอย่างเดียวค่ะ น้องดาวป่วนอย่างเดียวเลยนะคะนี่วันนี้
อย่างเดียวเลยเหรอจับอย่างเดียวเลย
วันนี้น้องดาวเกเรนะคะ
เครียดจะได้เครียดคักเครียดแน่
เชื่อเชื่อฟังแต่พ่อเลินอย่างเดียวค่ะนี่ ไม่เก็ตเขาไก่บ่ได้เลยค่ะนี่
พ่อมันทั้งมือทั้งขาพ่อ
น้องอ้วนเกเรนะคะวันนี้
มือเฮ็ดแต่ปากขาเฮ็ดแต่ ไอ้
ก็กันเลย
พี่ปีใหม่ก็อยู่ฝั่งนี้กับแม่โมเมนะคะนี่
ไหน
อย่าเล่นฟุตเดิลน้องไม้น้องไม้อย่าเล่นฟุตลูกมันไง
ไหน
แคนตาลูกสิบลูก เดี๋ยวโอนไปค่ะคุณกัญญา ขอบคุณค่ะจากคุณกัญญาแม่จ้าแม่วอน
กันยาแคนตาลูป
จ้าสิบลูกจ้า
สิบหรือหก
สิบสิบ เดี๋ยวโอนจ้าเพื่อนนะขอบพระคุณมากมากค่ะขอบพระคุณผู้ใหญ่ คุณพี่กัญญานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำอะไร พี่ฟ้าไม่ได้ <laughs> พลาดโกรธค่ะนี่ เฮ็ดหยังพี่ฟ้าบ่ได้พลาดโกรธให้แม่เจ็ดค่ะนี่แม่เจ็ดเขาไปเมียนขยะพี่ฟ้าบ่ได้เลยจ้านี่ น้องดาวป่วนอย่างเดียวเลยนะคะนี่ คุณกัญญาขอบคุณค่ะพรุ่งนี้เฮงๆนะคะค่ะ นี่ วันที่หนึ่งนะคะขอให้ท่านเฮงๆนะคะ
หนึ่งไหนผมก็สามสิบเอ็ด
สุ บอกวันที่หนึ่งให้เพิ่นเฮงๆเพิ่นว่าถ้าว่าสิ <laughs> บอกเพิ่นว่าพรุ่งนี้เฮงๆนะบ่ได้ เพิ่นมินหากันนะ วันที่หนึ่งขอให้เฮงๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณชัญญาสวัสดีค่ะชัญญาพี่นีโอ้
อะไร
บอกข่อยอัน
ดาวกับแม่แกเป็นยังไง
นางดาวมันนี่ป่วนคักเลยค่ะนี่
แต่นี่
เดี๋ยวแม่แม่สั่งผลไม้ให้อยู่ใจเย็นๆนางดาว แม่เจ็ดกำลัง
นั่นแต่แม่เก็บ
ควักโผอยู่ค่ะนี่
มึงเบิ้งปุ่น
เพิ่นเนียนแต่เสียไล่ๆค่ะจำได้เสียไล่ผู้เดียวเลย
ตอนเสียไล่ของเบิ้งไงจำได้ป่ะ
<laughs> มีแม่เจ็ดเสียไล่ผู้เดียวจ้ะนี่ จำไม่ลืมเลยค่ะนี่นะ <laughs> เสียไล่ๆจำได้ผู้เดียวค่ะที่อื่นก็ละโอ้เอาอีกแล้วแม่เจ็ด <laughs> ป่วนแล้วแม่เจ็ดป่วนแล้ว อู้อู้ แม่เจ็ดเห็นบ่ทันเลยค่ะนี่ น้องดาวเริ่มป่วนแล้วนะคะ
เอาเลยนะเอาเลย
ตามใจเลยน้องดาวว่าจัน
ไปเลย
จำได้แต่เสียไล่ผู้เดียวมือจะนุ่งมาเด้อแม่เจ็ด
ไปเจ้าใจเสียไล่แต่มือนี้เป็นต้นไปจะลูกไปจำเสียไล่เลยป่ะนี่
<laughs>
ไปที่บ้าน
อ้วนหิวแห้งค่ะนี่อ้วนหิวแห้ง อ้วนหิวมากเลยนะคะนี่ป่วน
ขอเบิ้ง
อ้วนไม่ชอบเสื้อลายค่ะนี่สงสัยสิไม่ชอบเสื้อลายค่ะนี่
พักมาแล้วไม่แก
ครับมาเร็วครับมาเร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับเร็ว
สวัสดีครับจะไหนน้องดาวสวัสดีครับดูสิ โอ้ไม่ทำเลยค่ะนี่ แกว่งหัวไม่ทำเลยนะคะนี่น้องดาว ส่วนฝั่งนี้น้องปีใหม่ก็เดินป่วนแล้วค่ะนี่
หยิบลูกเพิ่นพี่เพิ่นให้สร้างศาลาน้ำบอถามพี่เพิ่นเบิ่ง พี่กันยากไหม
คุณพี่กัญญาคะสิบลูกนี้ให้ช้างชลาด้วยหรือไม่คะ ถ้าให้ก็ทักมาด้วยนะคะ ทักมาหาแม่เขียวหน่อยค่ะถ้าให้ช้างชลาด้วย สิบลูกนี้นะคะ เอาเอาเริ่มปวดอีกแล้วค่ะเอาเอาเป็นหยังอีกน้องดาว ถ้าคุณพี่กัญญา จะให้ช้างชลาด้วยก็ทักมาด้วยนะคะ เราจะเอาคือไปส่งให้นะคะ อ้าวเป็นหยังอีกคะน้องดาว ดูแววตานะคะแววตาน้องดาวนี่ขมึงเลยค่ะนี่ แววตาทั้งโกรธทั้งอยากค่ะนี่ ทั้งโกรธแล้วก็หิวด้วยนะคะนี่แววตาของน้องดาว มีกล้วยเหลือไหมคะแม่เขียวกล้วยไม่มีนะคะเหลือแต่แคนตาลูปกับผลไม้นะคะ ผลไม้เราก็เหลือเยอะนะคะกับแคนตาลูปกล้วยหมดแล้วค่ะ ผลไม้อร่อยอร่อยเลยนะคะคุณ ชัญญา นี่ค่ะเหลือแต่เหลือแต่กล้วยโอ้เหลือ <laughs> เหลือแต่ผลไม้กับแคนตาลูป แคนตาลูปเหลือจากลูกยี่สิบลูกแล้วเนาะแม่ว่อนแคนตาลูปเหลือลูกค่ะ
ของน้องดาวได้ก้อนมูเลยเด้อ
แล้วแต่จะ
แม่เขียว
ให้ค่ะ
แอนตะลูกคุณกันย่างน้องดาวได้กินก้อนมูเลยเด้อ
โอ้ นี่ค่ะพี่กัญญาน้องดาวได้กินก่อนเพื่อนเพื่อนแล้วแต่สิให้เพื่อนว่า
แบ่งให้สร้างศาลาน้ำแม่ก็ได้
จ้าแล้วพาเร็วกับให้เพื่อนเลยก็ได้เจ้าของเพื่อนอยู่ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่กัญญานะคะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ไปแล้วนะคะนี่
มามาเอาคนละลูก
เม เมมูเม่ก็ได้กินแล้วค่ะนี่ พ่อควานเอาไปให้อยู่นะคะนี่
มาดามไม่ได้ดอกแห้ง
นี่ค่ะเอาหวัดดีจ้าก่อนเมโมเม่เอาหวัดดีจ้าก่อนเร็ว โอ้โหยอมเห็นเลยค่ะนี่
จานด้วย
น้องปีใหม่ก็ได้กินนะคะป้าอีทประกาศพอเลินไปไหนมา จัดการกับตาดาวได้ ว่าเดินกำลังไปเอาพี่เดือนกินน้ำอยู่นะคะเพิ่งมาค่ะ เช่นตาลูก ซี่ลูกให้สร้าง
สลา
ให้ช้างเก๋ค่ะเพื่อนว่าเออ
ผู้ใดค่ะ
จากคุณพี่อย่างชัญญาละเนาะเจ้าช้าง คุณพี่ชัญญาหรือพี่นีนั่นไหม
เป็นอย่าง
ให้แค่ตะลูกซี่ลูกให้สร้างชลาเพื่อนเนาะ
โอเคค่ะถือเลย
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่นี <laughs> ขอบพระคุณค่ะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะวันที่หนึ่งขอให้เฮงๆนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านค่ะ ได้ตัวไหนก็บอกเนี่ยเด้อค่ะ โอ้มาพี่มาพี่น้องดาวมาพี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่คนเก่งมาพี่ลูกมามามา น้องดาวคนเก่งบางแสงไม่เขียวเอาบ่ โอ้เก่งเก่งเก่งน้องดาวเก่งเก่งโอ้เก่งเก่งยกโป้ให้เลยแม่เขียวยกโป้ให้
ย่องเอาย่องเอา
ยกโป้ยกโป้ โอ้ยย่องบ่ทันพอข้าวเลยน้องดาวนี่ ในเรื่องเลยค่ะนี่ สาธุจ้าค่ะขอบคุณ
ของพี่นี่ที่ลูกให้สร้างสลาเอาเลย
จ้าให้สร้างชลาให้สร้างชลาคนนะ ช้างชลาเราก็อยู่ฝั่งนี้นะคะนี่สองเชือกค่ะ
เอาป้อน
ทำหน้า ตากวนเลย ไปตา
เหลือ
ทำหน้าแบบกวนมากค่ะนี่น้องดาวมันนี่กวนมัดมือเลยค่ะนี่
เหลือยี่เหลือยี่สิบหกลูกนับออกมาไว้เลยป้ายี่สิบหกลูก ไหน
แคนตาลูปเราเหลือยี่สิบหกลูกนะคะแต่ผลไม้เราก็
แมนเหลือยี่สิบหกลูก อันลูก
ประมาณจักตะกร้าแม่ว่อน
ผลไม้ ผลไม้เหลือร้อยสามสิบ
ผลไม้เราเหลือร้อยสามสิบตะกร้านะคะแม่แม่
นี่ตะกร้านับไปยี่สิบ
ดาวเอ้ยค่ะนี่ ย่างไก่บ่ได้ค่ะแม่แม่ต้องลบไกลๆ ต้องลบไกลๆน้องดาว นี่ค่ะเอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ค่ะแคนตาลูปเราเอาไปให้ช้าง ชลาแล้วนะคะนี่ควานป้อมเอาไปแล้วค่ะ อันนี้น้องดาวปิดสีปวนๆค่ะแม่แม่นี่ ทั้งวันเลยนะคะวันนี้เป็นน้องสายเสียลมณ์บ่ค่อยดีค่ะนี่ วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะน้องดาว ป่วนทั้งวันเลยค่ะนี่ ผลไม้ละไม้แล้วเหลือร้อยสามสิบตะกร้านะคะแต่ว่า เอาเอาไม่อีกแล้ว แคนตาลูปเหลือยี่สิบหกลูกนะคะ น้องดาวเป็นจังไดมื้อนี้เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เป็น คือเป็นอารมณ์บ่ดีเนาะน้องดาวนี่ โอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่นีนะคะจากป้าจิตสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณป้าจิต สวัสดีค่ะขอให้ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันที่หนึ่งขอให้เฮงๆนะคะวันที่หนึ่ง ขอให้แม่ เอฟ ซี เฮงๆทุกท่านเลยนะคะวันที่หนึ่ง มันเฮ็ดปดป่อมบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดใส่ <laughs> บ่ได้ย่างไก่บ่ได้เลยค่ะนี่น้องดาว
ได้เลย
ควรเลยค่ะนี่ สองลูกให้แม่โมเมจ้าคุณจ้า
เอาใส่เด็กมาเบิ้งขาแล้วนี่เอาเลย
คุณ คุณแม่ว่อนคุณป้าจีดสองลูกให้แม่โมเมจ้าเพิ่นว่า จ้าคุณป้าจีด ตาเลินจัดการดาวดื้อมากค่ะนี่ ดาวไม่ดื้อนะครับแต่ดาวสงสัยมีกำลังมากขึ้นนะคะวันนี้ นี่ค่ะแคนตาลูปเราจะ ก็เอาไป เอาไปให้แม่โมมีนะคะนี่ นี่ค่ะแคนตาลูปเราให้พ่อควันเอาไปให้แม่โมมีนะคะนี่ ขอบคุณคุณป้าจี๊ดมากนะคะขอบพระคุณมากมากค่ะขอเฮงๆด้วยค่ะวันที่หนึ่งนะคะ น้องดาวน้องดาวมานี่เอากล้วยเข้าปากมากล้วยเข้าปากมึงเร็วลูก ไปสิลุกไปมองได้ละ
สาระแกจะลุกยี่
อ๋อจากคุณนิสารัตน์เออแคนตาลูปยี่สิบลูกน้องดาว
ยืมดาวอีกอ่ะ
เสกแล้วค่ะนี่ไม่เขียวเจอสายเสกน้องดาวแล้วนี่ บอกแม่ดวนเดี๋ยวโอนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณนิสารัตน์นะคะขอบพระคุณมากมากค่ะ แคนตาลูปยี่สิบลูกนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
เหลือสี่ลูกบ่มันเหลือสอง
เหลืออยู่สี่ลูกนะคะ แคนตาลูปเราเหลืออยู่สี่ลูกนะคะมือนี้ดาวงุดหงิดเมิดมือเลยค่ะนี่
เดี๋ยวมาอีกเหลือสอง
ดาวได้กินหลายแล้ว ก่อน ผมไม่ดื้อค่ะผมไม่ดื้อครับ <laughs> น้องน้องดาวตีกลองไม่เกี่ยวเลย เก็บหลบว่าท่าน เกือบหลบน้องดาวไม่ทันเลยนะคะนี่ บอกแม่วอนเดี๋ยวโอนค่ะค่ะค่ะ
กูมาอีกสองหน่วย นี่ละ
ไปเลยนะคะแคนตาลูปจากคุณนิสารัตน์นะคะ ให้ช้างให้ยี่สิบลูกเหลืออยู่สี่ลูกค่ะแม่แม่แคนตาลูปเหลืออยู่สี่ลูกนะคะ ผลไม้เราเหลือ ร้อยสามสิบตะกร้านะคะ อาการเป็นยังไงลูก เรียกหมอแดง
อาการ
แตงกวาดู อาการกินไปอิ่มบ่นี่
ไปสิลูก
เป็นจังไดน้องดาวเป็นงึกงึกงักงักสิเหรอขนาดเอาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณก้อยน้องดาวบอกแม่เขียวเรียก ผมไม่เห็นมีกล้วย <laughs> ค่ะไม่มีกล้วยก็เอาแตงกวาแทนนะคะนี่ พอบ่มีกล้วยต้องเรียกกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอาแทนแตงกวา แตงกวาแทนกล้วยค่ะบ่แม่นว่าผิด <laughs>
เขาบ่มีน้ำเย็นกินเลยอยู่เฮียน
เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากก็เร็วน้องดาว ถ้าดาวยังไงก็ไม่ใช้ดาวค่ะค่ะแมนค่ะคุณ
ของอ้วนของแม่มัน
พี่อีหยังเนาะลืมซื้อแล้วค่ะนี่ เอ๊ะเสียงหน่อย ขอเสียงก่อนน้องดาวขอเสียงก่อน
เหลือสี่ลูก
อ่าขอเสียงเลยนะคะนี่
เหลือสี่ลูก
แคนตาลูปเหลือสี่ลูกนะคะ
อันนั้นเดียวกับเอาแค่นี้ไปก่อนจะกลับมาแม่มัน
ผลไม้เหลือร้อยสามสิบตะกร้าค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดือน หมู่บ้านน่ะเลิกเมื่อไหร่มึงไปตอบ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยค่ะ
อันนั้น
โอ้ย อันบอกมันแก้วข่อยกระตากแดดจนเหี่ยวหมดมาจงก็ห่มแน่ ต้นก็ทุกคน
นี่ค่ะผลไม้เราเหลือร้อยสามสิบตะกร้านะคะนี่
แม่แม่แม่เจียว
หลายค่ะนี่
แก่นแท้
เต็นเต็นเต็น เต็นเต็นเต็นอยู่เลยเลย
พอเชิญจงก็ห่มมา
ผู้ใดสิไล่ตัวนี้เครื่องผ่อนแล้ว
หักเลย มึงข้อเจ้าของดู
อันนี้ พี่นินิสารัตน์ เหมือนโอพี่นิชาแคนตาลูกสี่
เรื่องแน่นี่
ลูกจ้ายังมา
เต็มเลยนี่นี่
โอ้ย มันไม่เชื่อ
กลับกล้องเบิ้งกลับกล้องมาเบิ้งเจ้าของเบิ้ง
กลับไปไหนกลับไปไหนเนี่ยโถ
มาเบิ้งสภาพดาวเด้อค่ะดาวเฮ็ดใส่แม่เขียวนี่
มึงค่ะนี่
นี่ของข่อยบ้า
นี่
ดาวเฮ็ดใจเมเขียวเมวานเต็มเต็มเลยค่ะนี่
เต็มเต็มเลย
หวานหวานหวานที่หนึ่ง
แคนตาลูป
ฉันจะรู้สี่ลูกจากใครนะ
จากคุณนิชาค่ะ
นิชาพาหรือเปล่า
นี่ของเกษมบ่
เออนิชาภา
สี่ลูกเนาะ
ของเกษมนี่เป็นหยังคือบ่มีจักเทียเถอะ
สี่ลูกค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะแคนตาลูปเราหมดแล้วนะคะ
มีแต่ของคนนี้เลิศนั่นล่ะ
ของใคร
เหลือแต่ผลไม้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี
เออไปดูทับหัวเจ้าแล้วเบาดูเนาะ
เดี๋ยวผ่านเลยเนาะ พี่ลูก
จากพี่อเล็กขออภัย
โอเค พาเลยก็ได้
ไป
เราจะ
ขออภัยอีกแล้ว
ผ่าให้ปะแบ่งให้เด็กๆกินเลยนะคะ
ตายเถอะดาว
ดาวจะเสกไส้ใช่ไหมลูกอุ้ยเต็มเลย
อ่าอหย่างจะเทน้ำอาบจากของเปียก
เต็มหนาไม่เขียว ใช่ค่ะคำว่ามีค่า แต่ไม่มีทองคำจ้า
เอาเอาอันซี่ลูกนั้นให้ คุณเพิ่นก็ได้เด้
เดี๋ยวให้ช่างสลาติ
เออช่างสลาเพิ่นก็ได้
สิ
อันผ้าแล้วกะ
เอาไปให้แบ่งให้หมูเฮากินก็ได้ตัวที่บ่ท่านพาก็ไปสั่งชลาก็ได้
กอไผ่นะเพิ่นโทรบอกข่อยว่าเพิ่นสิฝากกอไผ่มาเดี๋ยวเพิ่นจะเอาหู กอไผ่เพีย
แม่แม่เรากำลังทำจะเอาแบ่งไปให้ช้างชลากินนะคะ จันตะลูกสีลูกนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนิคุณนิชาภานะคะ
นี่อย่างว่าก็คือได้เลิกโรงเรียนตะเวนแท้
เราจะแบ่งไปให้ช้างชลาสองเชือกนะคะนั่น
พอทางเฮาคือมีกินกินอยู่ ฮะ
เพราะเด็กๆเราก็ได้กินบ้างแล้วเราก็แบ่ง
นี่ยังก่อนนะ
ไทยเอ็มวี
ฟัง สร้างสลาผู้ใดไปไทยเอ็มบี
ไอ้ทำไมพ่อสีมาไปให้ช้างชลาคน
เดี๋ยวก่อนมาไป
สร้างสลา
สั่งชลาบ่แม่นสั่ง
ช้าง
สร้างสลา
ศาลา
ช้างชลานะคะ
สร้างสลา
ช้างชลาก้นป้อมจะไปให้ค่ะ เราแบ่งให้ช้างชลากินนะคะ
เจ้ากระเมียนของดาวให้มันแล้วนั่นอีกร้อยสามสิบตะกร้านี่ข้าวเดียววับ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 
เหลือร้อยสามสิบตะกร้านะคะ ร้อยสามสิบเหลือนะลื่นนี่ค่ะควันป้อมกำลังเอาไปนะคะ
ว่าร้อย อย่าแนมไรเถอะ
เรา
เบิ่งเบิ่ง
แคนตาลูกสีลูกของคุณนิชาภาเราแบ่งไปให้ช้างชลานะคะ
สร้างศาลา
สร้างสา ขอบพระคุณมากค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ
วันนี้ภาษีมีสมาชิกเพิ่มเหรอ
สิพักก่อนตีนะว่อน
ฮะดาว
พักก่อนตีให้เจ้าสิไร
ครับก่อนครับก่อนครับก่อน
ช่องหยังดาวเชียงเดือนให้
โอ้พี่นิสารัตน์นะ
ช่องดาวเชียงเดือนให้ช่องหยัง
อู้ ไม่พูดกันจับนะก็จับ เอาแม่แม่สมอะไรก่อนบอกแม่สมท่านไม่ไล่
ตีใส่ไม่สม
ต้องไม่ตรงปีใหม่
ช่องพังปีใหม่นะคะ ไปตามต่อที่ช่องพัง
แคนตาลูปไม่มีเลยลูกจับปลาคนเปียกจับหมดที่เหลือทำบุญวันเกิดพรุ่งนี้
ปีใหม่เลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมค่ะ
พรุ่งนี้ใส่ชุดหล่อ
แม่โมเมใกล้คลอดหรือยังคะ ก็อีกไม่นานนะคะ ประมาณสามหรือสี่เดือนนี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังได้
ยี่สิบลูกคนฟังแล้ว
ตังแล้ว
ยี่สิบโอสิบเจ็ดเดือนค่ะนี่แม่โมเมกำลังได้สิบเจ็ดเดือนนะคะ
ซื้อของใส่บาตรแล้ว
คุณ สุวิสาค่ะ แม่เขียวก็ไลฟ์นานมาพอสมควรแล้วนะคะแม่เขียวก็ขอ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยแม่น้อยตกใจ
เปล่าเปล่าลูกยังไว้
บ่ว่าจะสร้างว่าข่อยเป็น